ผีตายโหง ความเชื่อของคนโบราณ คนที่เสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วน แบบไม่ธรรมดาตามผิดธรรมชาติ เช่น ถูกยิง จมน้ำ รถชน ฆ่าตัวตาย เป็นต้น สำหรับการตายทั้งกลม ก็ถือว่าเป็นการตายแบบตายโหงเช่นกัน ผีตายโหงจะเป็นผีที่จิตตก เนื่องจากจิตสุดท้ายก่อนตายอารมณ์ยังติดอยู่กับความหวาดกลัว ความตกใจ ความอาฆาตแค้น ความอาลัยอาวรณ์ ตายทั้งที่ยังทำใจไม่ได้ หรือตายอย่างมีห่วง วิญญาณจึงติดอยู่ในบ่วงแห่งอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ไม่สงบสุข เป็นวิญญาณทรมาน ไม่ยอมรับสภาพปัจจุบันของตัวเอง เลยยังคงเที่ยวปรากฏกายให้คนได้พบได้เห็น ยิ่งถ้าเป็นผีตายโหงที่ตาย ขณะยังมีความอาฆาตพยาบาท จะมีความดุร้ายเป็นพิเศษ ผีตายโหงมักสิงสถิตอยู่กับที่ที่ตัวเองตาย เช่น ผีเฝ้าถนน ตามโค้งร้อยศพเป็นต้น และผีตายโหงยังสามารถมาแฝงในร่างกายของมนุษย์ได้ ถ้าหากคนผู้นั้นไม่รักษาศีลห้า ฝันเห็นผีตายโหง ทำนายฝันว่า เหมือนฝันร้ายกลายเป็นดี โดยเฉพาะโชคลาภ การเสี่ยงทายถือว่าขั้นเทพมาก ส่วนความรักคนโสดจะพบเจอเนื้อคู่แท้แล้วไม่ช้าก็เร็ว แต่สิ่งที่ควรเน้นปฏิบัติเมื่อฝันถึงผีตายโหง ควรไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตพบแต่เรื่องดีๆ ตามมา ที่หมู่บ้านเล็ก เล็กที่ห่างไกลความเจริญ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขา การเดินทางมาก็ลำบาก มีเรื่องเล่ากันว่าเกี่ยวกับเรื่องของผี ผีที่มีลักษณะเฉพาะคือการตายอย่างโหดร้าย และมีวิญญาณที่ไม่สงบยังคงวนเวียนอยู่ที่ยังไม่ได้ไปเกิด เรื่องเล่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว เมื่อมีเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวชื่อนง นงเป็นหญิงสาวที่งดงามและจิตใจดี เธออาศัยอยู่กับครอบครัวในบ้านไม้เก่าแก่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักและรักใคร่นง เพราะเธอมีความเมตตาและชอบช่วยเหลือคนอื่นมีอัธยาศัยดี วันหนึ่งหงได้พบกับชายหนุ่มแปลกหน้าชื่อนิดที่เข้ามาทำงานในหมู่บ้าน ทั้งสองเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างดี ทั้งสองตกหลุมรักกันและตกลงกันว่าจะเป็นแฟนกัน แต่ในขณะที่ความรักของนงกับนิดกำลังเจริญรุ่งเรือง มีชายอีกคนชื่อเคน ซึ่งเป็นชายที่หลงรักนงมานานแล้ว แต่ถูกนงปฏิเสธ เคนจะมีนิสัยอิจฉาริษยา และโกรธแค้นที่นงเลือกที่จะคบนิดที่จะเป็นเขา เขาจึงวางแผนแก้แค้นคืนหนึ่ง ขณะที่นิดไม่อยู่บ้าน เคนได้บุกเข้ามาในบ้านของนงและทำร้ายเธออย่างโหดเหี้ยม นงพยายามขัดขืนและร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอ สุดท้ายเคนได้ฆ่านงตายอย่างสุดทรมาน และทิ้งศพเธอไว้ในบ้าน เมื่อนิดกลับมาพบว่านงเสียชีวิตอย่างโหดร้ายสยดสยองที่สุด เขารู้สึกเสียใจและโกรธแค้นมาก หลังจากเหตุการณ์นั้น วิญญาณของนงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ เพราะเธอถูกฆ่าอย่างไม่ยุติธรรม และมีความโกรธแค้นคนที่มาทำให้เธอตาย วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นผีตายโหง ที่มีพลังอาฆาตและคอยหลอกหลอนเคนและคนในหมู่บ้าน เคนที่รู้สึกกลัวและรู้สึกผิดอย่างมาก พยายามหาทางหลบหนีจากวิญญาณของนง แต่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็พบว่าเขาถูกตามหลอกหลอนเสมอ ผีนงปรากฏตัวในรูปของหญิงสาวที่มีหน้าซีดเผือดและรอยแผลจากการถูกทำร้ายของคนที่ทำให้นงตาย เธอจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน ส่งเสียงร้องและเรียกชื่อของเคนทุกคืนไป ชาวบ้านรู้สึกกลัวและเริ่มทำพิธีบูชาเพื่อให้วิญญาณของนงสงบสุข แต่ผีนงยังคงปรากฏตัวและสร้างความหวาดกลัว เคนทนไม่ไหวจึงตัดสินใจสารภาพความผิดกับเจ้าอาวาสในวัด เจ้าอาวาสบอกว่าการที่เคนยอมรับความผิดและขอขมาวิญญาณของนงอาจจะทำให้เธอสงบสุขได้ เคนจึงไปยังบ้านที่นงถูกฆ่าและทำพิธีขอขมา เขาอธิษฐานขอให้วิญญาณของนงให้อภัยและยอมปล่อยให้เขามีชีวิตอย่างสงบนง หลังจากพิธีขอขมา วิญญาณของนงปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้าย เธอยิ้มและกล่าวขอบคุณเคนก่อนที่จะหายไปอย่างสงบตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านกลับมาสงบสุข ไม่มีใครได้ยินหรือเห็นผีตายโหงอีกเลย ชาวบ้านเรียนรู้ที่จะเคารพและปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตาและความยุติธรรม เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก เรื่องเล่าของผีตายโหงกลายเป็นตำนานที่เตือนใจให้คนในหมู่บ้านดำรงชีวิตด้วยความเคารพและยุติธรรม